ก็
แหละ
ก็แม่ค้ากำลังตำ
กล้วยอีหนา
เพิ่นกำลังรีดอ้อยอยู่ เทื่อเดียวจบเลยแล้ววะนี่ คักเนาะ บ่ได้ยินเสียงเนาะ แล้วขายดีขนาดเด้อพี่น้อง โห กอง โห โห อันนี้ก็คือทางหน้า ขีบออกทางพุ้น อันนี้ก็คืออ้อยที่เพิ่นผ่า อ้อยอยู่นี่หวานหวานเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่านะ คักขนาด อันนี้ต้นถุงเงินเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเงินหลายให้เลยเนี่ย มันห่อ กำลังห่อนี่เงินหลายให้เนาะ <laughs> เขาเจ้าว่าคันมันห่อนี่เงินหลายเด้อ เขาเจ้าว่าคันมันห่อ
มันบ่อยากพื้นไหน มันไม่ได้อยากพื้นไหน อยู่ในฮ่มนะ มันไม่ได้อันนี้ไหน
เออ เออ
เขาให้ฟรีๆ พี่น้อง เพราะว่าทางพุ้นมันบ่มีของฟรีนะ ทางเขาให้ฟรี
ฟรีเบิดอยู่พี้ค่ะ ท่าแขกพี้ อยากได้หยังก็ฟรีเบิด
บ่มีฟรีเด้
บ่มีเงินนะเนี่ย น้ำใจเนาะ ไอ้ตู้ เออ นั่นเนาะ พี่น้อง ตำก้อยทางนี้หน้าตาก็แบบนี้เด้อ เอาใกล้ๆ โลดนี่
แล้วแหละจ้า
แล้วละจ้า
มากินนำกันเด้อ
กินเลยเด้อจ้า เบิ่งแม่ม่านสูตรเด้อพี่น้องวันนี้ เอาเลย เอาเลย
สบายดี
โอ้ บักถั่วเผ็ดเนาะ
ให้เอื้อยนั่ง
เอาเผื่อวะ
บ่แล้ว เข้า บักถั่วเผ็ด
ไปกินเบื้องซ้ายได้
ซ้ายคือเดียวจ้า
เอาสัตว์ โอเคค่ะ ทางซ้ายคือกัน
จ้า
เดี๋ยวค่อยคั่วผู้เดียว
อีซ้ายแกขี้บ่ร่อนเลย
วะ
หมูกูว่าใส่
ร้อนโพดแล้ว
เออ เขายังว่าอยู่
แล้วแต่ผู้ถนัด บ่เกี่ยวเบื้องใดเบื้องนั้นเบื้องนี้ ผู้ใดแฮงเบื้องใดเนาะ
เออ อย่าเป็นปอบเลยเนาะ จามไวขนาดนั้น
ก็หมู่ เย็นเนาะ อยู่เทิงนี่มันลมพัดวีดๆ เพราะว่าอยู่ลุ่มคือเอาเนาะ
ก็เย็นอยู่
นอนนั่น
แห้งเนี่ย
เจ้านายบุตรเสือบจากหลับ ได้ยินเสียงปูเป้เอาขึ้นอีกแล้ว
ป่วน
อืม
ออกมาไป
ย่านตกเปกับพอโพด
อืม
เป็นน้อยๆฮะ
บ่ตก
มันแบนมันหมดโต้งเตะมันจะนอนนะ
บ่ตรง ของเฮาพี่โต
อืม
ว่าคักอะไรเฮา
กดกึกบ่คักอะ
อืม
แต่อันนี้เนาะ โอ้ย
เอ้า
กินตำกล้วยกินยากเนาะ
โอ้ย
ไม่ลูกอ่อนเนาะ
บ่แม่นลูกอ่อนเลยเลย จางผู้เดียว
อ๋อว่าบอกตายมันไม่รู้อ่อนก่อน
งาม
มันไปนอน
ให้ฮะ ป้าให้เราให้หลายเนาะตอนประเด็นแซ่บละจีกเนี่ยขอในเด้อตอนนึง
ขอดูกัน
อืม
มีขออีกแล้วนะ
ขอแล้วเห็นจะนอนมาจองกินกับข้าวนะพี่น้องเห็นเราเอาที่ข้าวมา แล้วเราอยากจำ
ยำเบิด
อยากนั่งอยากจำ จีกตอนปลาร้านี่แหละ
โบราณก็คือว่าถ้าตำกล้วยตานีถ้าแม่ไผบ่จามแล้วเป็นโป๊ะบ่ซัด
เที่ยว ก็มีของบ่ของประจาน
ก็สิมีปะของข้างนั้นเหรอวะ
มันสินว่าเนี่ย
มื้อซืน
มันชื่อนั่นเนาะ ใบตาว่า อาจารย์นะ บอกป่านนะ แม่นได้เด้อ
โอ้ยยำเข้าไปได้ไอ้แบบนั้น ขุนดัง แซ่บอยู่พี่น้องเว้ย เอาดูดน้ำกัน
ดูกับน้องลุงเนาะ
เดี๋ยวไปพาปูเป๊ะแล้วบ่ อืม
แล้วคือมันไม่คูณแบบเป๊ะ อืม
แล้วเขาปลูกใส่ขุใส่หยังก็งามเนาะ
อืม
เก็บง่าย
ต่างน้ำเดิม
โอ้ย กินยากเลย
รถรถน้ำเนาะ รถรถเหรอ
ช่วยเอามืองัดมือ
กินยากพี่น้องคีบแล้วไข่ปากยามได้หรือไอโลด
งัดเข้ามือ ซ้อนกับแม่ไปเนาะ มันบอกว่าทำมือกว่า ตัวคนกับเฮาและซานอนกับบ่ปานใด
อืมบ่
สมัครอยู่ แต่ค่อยคำในคำนั้นคือว่า เนาะเอา
ขีดน้อยก็สมน้อย
อ๋อ
อืม
ถั่วชี้ชี้ชี้ขึ้นหูดังพี่น้อง ฮะ
ซีซิว่ากินแบบทรมานกินยังไงกินทำไมอะไรเนาะ <laughs> มันจามตลอด แนวมันอย่างนี้จำว่าตอนนี้อ่ะ
โอ๊ย สิโจ๊ะซะก่อนไปสักคำพี่น้อง
เนาะ กินได้เด้อ
กินคำแต่ละอึกอึกยังนะ
เฮาไม่ต่างแต่ว่าอยู่เซโนไม่มีแบบนี้ได้
แซ่บ
เดี๋ยวพักตอนใช่
แดกต้อนแซ่บเนาะอยู่นี่เนาะเขาตามเป็นตอนเป็นต้นครับ
3 โล 50คุ้มแต่จะเคยเดือดพ้นเฮาซื้อมากิน
ฮะ
แดกตาม
เขาได้ตำมะฮุ่ง
แดกต้น ซื้อเป็นกิโล นอน โล 20,000ก็มีอ้าวมาแดกแซ่บเนาะมาต้องเพิ่มยัง
แพงเนาะ
โลเศร้าเลยเขาเอา 3โล 50 เอาเลย
ต้องเพิ่มยังหลายใส่ละ
ไม่ได้ใส่หลายบ่วงหนึ่งก็พอ
อืม
ตำ ขนาดในกระจอกหนึ่ง
ตอนมันก็นัวเอง ที่กินกับข้าวแล้ว
จะมีกะเพรายังได้ประเด็กนะ
อืม
นะฮะตำหมักพริกใส่กับกระบุกเทียมเนาะของปักบัว
อยู่ที่ให้
เซโนบ่มีขายบ่
บุญ
บ่
ไปได้ข้าวเจ้าต้มนะน้อง ตอน ไปตอนตอนตอนไปได้ข้าวปุ
ต้มๆเขาปรุงไปแล้วเขาพักต้นอันนั้นใช่
และ
กระปูน้ำก็ได้
อืม
กระปูดองกระปูคั่ว
หมูกันยัง
เอาให้เขามากหลายอ่ะมันชี้ขึ้นลุงด่างอ่าเขา
<coughs>
อืม อ่า
ไอ้แล้วบ่บัดนี้
อ่า
อยู่
กินยากเนาะ เฮาก็ สิสั่งตำซั่วก็บ่เนาะ
อืม
เฮาว่าอยู่ที่สร้างตำซัว เพราะว่าเพิ่นอยากกับกัวเท่านี้ล่ะ
ได้ อืม
ตำซัวกระปุนหาเราตำกัวเช่นกับเปียกกับแซ่บแท้
อืม
ท้องห้องเราคือใส่เก่งมาไหมในเรือนั่นล่ะ
เหลือถ้วยหนึ่งเขาได้แกงมา
อย่างมาเรือน้ำ
บ่ต้องกินเปลือกมัน กินได้มัน
บ้านหนึ่ง
คือกัน
บ้านหนึ่งข้าวอันฮ้อนๆตอนค่ำนะแจ๊คก็ได้
ขึ้นดังคือกัน
อืม อันนั้นเครื่องมันแนวนี้ตำกล้วยเนาะ
โอ้ยมามา
ไปบอกแก้กุ้งกับแมลงค่ะมาก้อยค่ะ
พี่น้อง บ่ได้ไปดอกคำ
มาละ ฮะ
แกงกระต่ายนะ
อ๋อได้เหรอ
ใครจะลงแก่
ฮะ
เออเอาลงกันแล้วมันเนาะยังไม่แยง
อ๋อ เอาลงทำมาทางเอาลงกับอีนกกับบ่แพงสามคนเพียงเดียว
ตื่นนอนน้ำ เปลี่ยนมาแก้ขึ้น
อืม
ไป7 โมงยังไปนอนพอกูมันเข้าตอนไหนตอนโมง
บ่6 โมงพอดีแต่เป็นตกดินแล้ว6 โมงกะ
7 โมงปะ
7 โมงค่ำโพด
อืม
มืดได้
เออ
มันบ่ได้ตอนแก่6 โมงป่าเพลงไปแก่สุดนะฮะพี่นึกพี่คุ้งเข้า
6 โมงเอามือ มันต่างเลยนกเอ้ยอย่างนี้มันค่ำไวตอนถ้าไปกัน6 โมงอ่ะแต่เว้นยังเราตกดินแต่เก่า
ไปตอนเช้ามันมืดจะไปกวด
เราจะไปส่งอีลุงเลยค่ะ6 โมง
อืม ฟื้นจะมา เออจากโมง
ประกาศปากสั้นมากเลยว่าเราว่า
ว่าหก
6 โมงไปว่าหอตะแขก
อย่างนี้4 โมงเนาะ4 โมงปากซัน ห้าหกเจ็ดโมงฮะ
อืม
7 โมง กลับไปแว่คิวรถอันทางแบงอีก
ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ไปท่าแขก
ทางแม่รักเช้า
แว่ทางแบงทางเช้าอีก
แล้วก็ยังออกมาใส่ตะแคร่
อืม
ตะแคร่ แล้วก็เซโนสวรรค์เหมือน
โอ๊ย
ไปลงขวด มามาพี่น้องมามาจ้า แซ่บ
โอ๊ย ไว้แล้วไอดุ
ผักแซ่บ กินมะเขือเอาเฮาบ่จางมาเด้อ
กินแบบ
อืม
เอาเข่าปากยามใด คำใดแหละ ไอรส
แบบมันทางจะดังแล้วเนาะ
ทิชชู่ก็มีได้ครับ มันกระเทินหนังอะไรนะพี่น้อง
เอาจนแม่ม่านเบื่อส่งภาษานอมวะ
อืม บ่เบื่อแล้วมันตกสู่เฮาเลยสิเบื่อ
แม่นแหละ กินน้ำกูมืออะไรก็บ่ไหว
อืมคนถือพาบ่เบื่อดอก
บ่ ท้องแก่ไปก็บ่อยากเด้อแนมเห็นก็ซื่อๆอยู่
ว่าเพิ่นว่า
อืม กินอยู่ ท้องนอนห้าหกเจ็ดแปดไปแล้ว บ่ปานใดเรื่องส้ม
FC ว่าบ่เมื่อยบ่ย่าง
ส่วนไรอยากนอน
นั่น
ย่างอะดีแล้วย่างโลด
ของง่าย
กำลัง โอ้ยท้องอ่อนนะเขามีแต่อยากนอนเขาพักผ่อนกันเขาย่างท้องแก่พุ่น
อืม
ท้องแก่พุ่น8-9 เดือนพุ่นเนาะ
อืม
เฮาได้ย่างไปแล้วกกขาเฮาลั่นเนาะ ลั่นจุบ
ผู้บางคนจะเจ้าว่าถือผ้าไปจนอ้อ
ละ อ
ลูกออกง่าย
ืมอีนิ่มไปคุบเขียดน้ำปลาแตกอยู่แต่
ออกเลย
ห่วยพู หืมบอก
นึกออกอยู่หันเลย
หั่นแห้ง
เออมาฮอดเฮือนเพราะว่า
เขาลูกออกกับโบะอยู่
ได้ลูกคราวเดียวนะเพราะว่า ที่มันมาฮอดเฮือนตัวใครเราบ่ได้อยู่ป่า ง่ายง่ายก็
ง่ายอืม คนเขาแม่นลาวที่ก็สิง่ายอยู่วันนี้ละอีลุง7 ปีพู ห่างโดนละ
โอ้7 ปี
ง่ายทีเดียว
ยากเลย ถ้าออกธรรมชาติ
7 ปีปลายเลย
อืม มันขึ้นน้ำข้นน้อง
เดือน 6 เดือน 6กับ7 ปีเต็ม
แบงค์5 ปีแล้วนั้นได้อีเป้ก็ยังคือเก่า
เนาะลาพี่น้องไปก่อนเลยพี่น้องเอ้ยกินยากแล้ว
เป็นน้ำแม่
กินยำได้แต่ไอพี่น้องเอ้ย คนที่เข้ามารับชมด้วยจ้า
จ้า
บ๊ายบาย
ช่องสาวนอมพาแชบเด้อพี่น้อง
ประเภทสาวนกด้วยจ้า